ด้วย
ระวังหงายหลัง
มันไม่หงายหรอกแต่ว่าหนูตกใจเอาเองอ่ะ
ตกใจเอาเองก็มี
<laughs> ก็หนูตกใจ โอ้ยกล้องไม่นิ่งเลยอ่ะมันจะต้องทำให้กล้องนิ่งที่สุด
เดี๋ยวมันข้ามไปฝั่ง
เราต้องปิดป้ายทะเบียน <laughs> ลุงโน้ตปิดป้ายทะเบียนให้หน่อยนะ เอาได้เลยเอาปิดเอาไว้เอาปิดรถเอาไว้เลย ทำไมมือตะกล้องแม่สวยเลย ฟิงเกอร์ <laughs> ฟิงเกอร์
รอบนี้จะเอาแบบ
เราต้องปิดป้ายทะเบียน
จะวานแบบ
ปิดนิ้วใช่
ตั้งสอบก่อน
จะ โอ้ช่างมันเถอะ
ยังรอบแรกเหรอ รอบแรกก็ตั้งสอบหรือว่า อ๋อ มาห้ามมีได้
ต้องค่อยๆย่องไม่งั้นเดี๋ยวกล้องมันไม่นิ่งลุงโน้ต เราต้องค่อยๆย่องเดี๋ยวกล้องมันไม่นิ่ง
ได้
แล้วดูเรา
มีน้ำทางแล้ว
ครับครับ
ย่องอะไรขนาดนี้
<laughs> เอาวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะกล้องสั่นอีก
นี่
โอ้โห ปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ <laughs> แห แหเอาแหไม่ใช่แหมันแพ
อ๋อ
อันนั้นหนึ่งสองสาม
นี่
มันคืออะไรอ่ะ ทำไมแม่มดเต็มอย่างอ่ะ
โอ้โห ได้ไหมฝั่งนี้
อุ้ยแม่มด แม่มด
ฝั่งนี้ไม่ได้อะไรเลย
แต่มันได้แม่มด ตัวใหญ่ด้วย
เอาใหม่เอาใหม่แง่มา
<laughs> นี่มันแม่มด มันแม่มดเอาแม่มดอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงแม่มด แม่มดสีดำ
ไม่ได้ปลา
ตัวใหญ่ด้วยนะ แม่มดแม่มดตัวใหญ่มาก
ลูก ไม่ได้ปลาสักตัว เห็นไหม
เห็น
เห็นปลาไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีไง <laughs> มันมีอยู่
เหรออ้าวมีเอาได้อยู่นี่วะ นึกว่าไม่ได้สักตัว
<laughs> ลุงโน้ตตาไม่ดีเอง ได้สองตัว
นึกว่าไม่ได้สักตัวนี่ แต่ฝั่งนี้รอบแรกอะติดขึ้นมาเต็มเลยเท่าไหร่นะ10รอบเลยนะ
10เมื่อกี้16แล้ว
ไม่ใช่รอบแรกนะ
18แล้ว รอบแรก หนูนับได้14ลดไป2เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นกุ้งกับปลากระจก
นับ
แสดงว่าได้12
2โอ้เยอะอยู่นะรอบเดียวนี่
ห่วยขี้โคลนเต็มขาเลย
เฮ้ยได้3 ตัว
เท่ากับเป็นเท่าไหร่นะ10เมื่อกี้14 16แล้วก็อันนี้19ได้19นะครับ
เมื่อยแขน นี่
เก็บแบบอะไร
เอา <laughs> กล้องอยู่ตรงนี้
อยู่ทางนี้ อ้าว
<laughs> ปิดมุมแล้ว
ตาย ผิดที่ผิดทางนะครับ
นี่
เราได้ปลาตัวใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยว น้ำเข้าโทรศัพท์
อุ้ยไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกโทรศัพท์อันนี้กัน
กลับแล้วนี่ไปสิลองเบิ่งอีกเที่ยนี่
โอเค
ผมไม่ค่อยได้กลับแล้ว
โดนเรียก <laughs>
โอ้ตา
โดนเรียก
กล้องนี่
ทำไม
หนีไปหลบมุมตลอดเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
อ๋อทำไมเป็นอย่างนี้
แล้วทำไมคนหวานไม่เร็วเลยอะฮะ
เนี่ยแหมันมีปัญหาอยู่
หนูจะไปอยู่ทางนี้ อาชาวิ่งชับ พึ่ง มุมเดิมที่เดิมเวลาเดิม
ได้แล้ว
ไม่เดิมนะ
อ๋อ
1 2 3
ตั้งต่อไปนี้ เสียงอะไร
เสียงนก
เอา
1 2 3 4
นี่
เป็นอมองอาร์ตเลย
ติดอะไรไม่รู้ตรงนั้น
มันติดจริงๆด้วยอ่ะ อุ้ย มันเป็นแบบอุ้ยแม่มด
ได้ไหมนี่
ได้แม่มดไง
ถ้าจะเอาทำไมเนี่ยมด ตอนนี้เอาปลานะ
ดู แต่ได้แม่มด โอ้ยยินดีด้วยลุงโน้ตลุงโน้ตได้ปลา
ไหนไม่เห็นมีสักตัวเลย
อาจจะมีก็ได้เพราะลุงโน้ตตาเซอร์มาหลายครั้งแล้ว
ใช่นะ
น่ะมันไม่มีมันมีจริงๆด้วย
เอามีจริงด้วย
ตอนแรกหนูคิดว่ากุ้งนั่นน่ะ นี่นะครับเดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน
ว้ายตัวเล็กๆก็จะไปถ่ายเนาะ
อ้าวอันนี้อะไรอ่ะ ไม่เราได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ที่ไหน
ไม่ก็นี่ไงมันอยู่ใกล้
จน ถ่ายใกล้ซะจนเบลอเลย
ไม่ก็
มาพอแล้ว
แต่ความจริงมันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่
ตัวมันเล็กนิดเดียวเอง
ตัวมันเล็กจริงๆนะ เล็กมาก
ดูเลยจนลอดตาข่ายเลย
<laughs> เราก็แค่แบบทำให้มันลอยๆดูเหมือนว่าเราได้ตัวใหญ่ ใช่ เราได้ปลาตัวใหญ่เต็มเลย
หลอกท่านผู้ชม
<laughs> หลอกตัวเองด้วย
หลอกตัวเองนะครับ
หลอกตัวเองอ่ะ
เกอร์สวยเราจะติดหน้ารถ
หนูถ่ายแล้ว
นะเอาละ ถ่ายตอนไหน เราจะเอาลงไหม
ไม่ไงสติกเกอร์สว
ไม่เอาเนี่ยช่องจะบอกช่องเขาด้วย
ย
จำได้ไหม
จำไม่ได้ จำไม่ได้
ช่องไหนขวัญชัย
ช่อง
Channel
ขวัญชัย Channel แล้วเราจะไปโฆษณาช่องเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ที่ไหนแฟนเราเป็น FC ไง
เรายังเราเป็น
FC
KFC เรากินได้
FC FC
<laughs> เรากินได้นะเราเป็น KFC
นี่ FC นะครับ FC
เราเป็น KFC
เราเป็น FC นะครับแฟนคลับวันแฟนคลับวันไทย
เรา
Channel นะครับ
แฟนคลับ ขวัญชัย Channel อยู่ดีๆก็ตะโกนขึ้นมา เอา